อายุ 84 ปี มีปัญหานี่ปวดหลังกับปวดขา เป็นเวียนหัว ความดันก็หลาย
ความดัน
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็พอกินมากินกาแฟตัวนี้มันก็ค่อยความดันก็บ่ค่อยหลาย แล้วก็วินก็บ่วินจ้ะ
ครับ
อยู่ดียังสบายอยู่
ครับ
หลงลืมก็บ่หลงบ่ลืมคือเก่า แต่ก่อนมันหลงเอาหยังไว้ใส่หลงหันลืมหัน ทำกับข้าวบางเทื่อบ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่หัวน้ำ
ประมาณกี่กล่องครับที่ว่าอาการมันดีขึ้น
กินจังซี่นี่ จังซี่นี่ แบบนี้นั่น เพิ่นส่งให้กินเทื่อละครึ่งห่อ
อ๋อ อย่างละครึ่ง
กินสองคน กินมาอยู่ 3-4 วันความจำก็ค่อยขึ้นมาทีละหน่อย
ครับ
จำก็ดีขึ้น
ครับ
ไปไสเขาถามก็ตอบถูก แต่ก่อนตอบบ่ถูก
ครับ แล้วอย่างอื่น ภาพรวมอย่างอื่นมีอะไรที่ดีขึ้นมาบ้าง
ที่ดีขึ้นก็แข้งขาก็บ่ปวดเลยล่ะ
ขาก็ไม่ปวด
จ้ะ
ครับ
ดีหมดทุกอย่าง บั้นเอวนี่ก็บ่ปวด บ่มีหยัง
เอวก็ไม่ปวด
จ้ะ แต่ก่อนปวดคักปวด โอ้ย ไปนวดให้เขามานอนปานตาย เจ็บคิงหลาย เดี๋ยวนี้ไปนวด มึงสิไปเท่าใดกูก็บ่มีเจ็บคิง กูบ่มีเมื่อย
ครับ
ไปนวดได้สบายมาก
แต่ก่อนนี้นวดก็ไม่มีแรง
บ่มีแรงเลย แต่ก่อนจะพาให้กินกาแฟนี่ นวดได้มื้อละสองคนสามคนเท่านั้นล่ะ ยัง
กินบาลานซ์คอฟฟี่กับดอปปิโอประจำ
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
ดีขึ้นหมดเลยจ้ะ ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ก็บ่ปวดบ่เมื่อย
ร่างกายดีขึ้นหมด
สบายมาก
ภาพรวมดี
จ้า จ้า เจ็บท้องน้อย เคยเจ็บตรงนี้ก็บ่เจ็บ เยี่ยวก็ใสสะอาด บ่มีเหม็น
อ๋อ
สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย
ครับ
ดีหมด